โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาโนนสัง 2 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 เป็นโรงเรียนในโครงการด้วยรักและห่วงใยในพระราชูปถัมภ์ โครงการพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ตั้งอยู่ที่บ้านโคกป่ากุง หมู่ที่ 2 ตำบลหนองเรือ อำเภอโนนสัง จังหวัดหนองบัวลำภู
จำนวนนักเรียนปีการศึกษา 2566 รวมทั้งหมด 178 คน จำแนกเป็นระดับประถมวัยจำนวน 31 คน ระดับประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 147 คน
มีเขตพื้นที่บริการ 3 หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านโคกป่ากุง บ้านนาล้อม และบ้านหนองโน
มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 18 คน จำแนกเป็น ข้าราชการครู 14 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน ภายใต้การบริหารงาน โดยนายสุริยา นาใจรีบ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง ได้กำหนดรูปแบบการบริหารสถานศึกษาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้พื้นที่เป็นฐานบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เพื่อพัฒนาความเข้าใจและความตระหนักในปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและทักษะอาชีพของผู้เรียน โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 โดยใช้ป่ากุงโมเดล มีการวางแผนการทำงานตามวงจร PDCA เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีให้กับการทำงาน เพื่อยกระดับคุณภาพขององค์กร ซึ่งมีผลต่อการพัฒนาและยกระดับคุณภาพการศึกษา นอกจากนี้ยังดำเนินงานตามกรอบแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำภูเขต 1 ใน 4 มิติสู่การปฏิบัติมีเป้าหมายคือ เด็กหนองบัว 1 เป็นคนชาญฉลาด โรงเรียนมีกายภาพดี มีคุณภาพสูง ผู้เรียนเป็นคนดีคนเก่งมีความสุขและมีคุณภาพ เพื่อยกระดับผู้เรียนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาสู่สากลในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนบ้านโคกป่ากุงมีการดำเนินงานดังต่อไปนี้ 1 มิติด้านการพัฒนาองค์กร โรงเรียนบ้านโคกป่ากุงมีการจัดสภาพแวดล้อมพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ทางกายภาพได้อย่างเหมาะสม ทำให้สามารถจัดกิจกรรมได้อย่างหลากหลาย มีการบริหารจัดการด้านอาคารสถานที่และแหล่งเรียนรู้ภายในสถานศึกษา โดยให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปรับปรุงฐานการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง ทำให้โรงเรียนมีฐานการเรียนรู้ที่สามารถรองรับนักเรียน สถานศึกษาอื่นชุมชน รวมทั้งหน่วยงานภายนอกมาศึกษาดูงานและใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีการประสานสัมพันธ์กับชุมชนเผยแพร่ข่าวสารเพื่อให้เกิดความภาคภูมิใจและเชื่อมั่นในสถานศึกษา มีแหล่งเรียนรู้หลากหลายเพื่อยกระดับให้เป็นโรงเรียนมีกายภาพดี มีคุณภาพสูง และเป็นสถานศึกษาที่ผ่านการคัดกรองด้านเอกสารเพื่อขอรับการประเมินเพื่อเป็นศูนย์เรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาปีการศึกษา 2566 2 มิติด้านการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อยกระดับคุณภาพผู้เรียนให้มีมาตรฐานการศึกษาสู่สากลในศตวรรษที่ 21 โรงเรียนมีการจัดประสบการณ์ส่งเสริมให้เด็กปฐมวัยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 จัดกระบวนการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงในกลุ่มผู้ปกครองเด็กปฐมวัย ผ่านกิจกรรมโปรแกรมการส่งเสริมพัฒนาการและสร้างวินัยเชิงบวก มีกิจกรรมกอดเล่าเล่นเต้นวาดสร้างสมาธิ มีการบูรณาการจัดกิจกรรมการเรียนวิทยาศาสตร์ ผ่านโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยระดับประถมศึกษา นอกจากนี้ยังดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมด้านภาษาไทย และจัดกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่านตามรอยพระจริยวัตร สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสริมสร้างการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ลายมือสวย ส่งเสริมให้ผู้เรียนคิดเลขเร็วคิดเลขเป็น รวมถึงการส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน ผ่านกิจกรรมภาษาอังกฤษวันละคำ กิจกรรมชุมนุมภาษาอังกฤษ ทำให้ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสาร สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ มีการนิเทศติดตามและประเมินผลอย่างเป็นระบบ ครูใช้สื่อการเรียนการสอนที่หลากหลายผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning แลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีนวัตกรรมที่ประสบผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม และทำให้ผู้เรียนเรียนรู้ได้อย่างเต็มตามศักยภาพ มีกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนด้านดนตรีกีฬาเสริมสร้างสุขภาวะของผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และมีสมรรถภาพทางกายที่ดีขึ้น ส่งผลให้ชุมชนให้ความร่วมมือในด้านต่างๆ ในโรงเรียน อีกทั้งจัดกระบวนการเรียนการสอนในด้านทักษะอาชีพและทักษะชีวิตให้กับผู้เรียน เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมผู้เรียนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงผ่านกิจกรรมฐานเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียน และกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ มีแผนการดำเนินงานโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน อาทิ NTONET โรงเรียนมีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินกิจกรรมผ่านช่องทางไลน์กลุ่มของโรงเรียน และหน่วยงานต่างๆ ทางกลุ่มไลน์ประชาสัมพันธ์ เฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านโคกป่ากุง 3 มิติด้านการพัฒนาบุคลากร โรงเรียนบ้านโคกป่ากุง มีแผนการพัฒนาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยมีแนวทางการปฏิบัติตามโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้อบรมศึกษาดูงานพัฒนาตนเอง พัฒนาวิชาชีพอยู่เสมอ สนับสนุนครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้ารับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น รวมไปถึงการพัฒนาตนเองสู่การขอมีและเลื่อนวิทยาฐานะ ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรและพัฒนาตนเองด้านคุณธรรมจริยธรรม เพื่อไม่ให้กระทำผิดวินัยจรรยาบรรณและเป็นตัวอย่างที่ดีให้แก่ผู้เรียน ผู้บริหารได้รับการพัฒนาตนเองเข้าร่วมประชุมอบรมตนเองอยู่เสมอ ส่งผลให้ผู้บริหารครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับรางวัลและการยอมรับดังต่อไปนี้ ได้รับรางวัลครูดีศรีโนนสังประเภทผู้บริหาร ได้รับรางวัลครูดีศรีโนนสังประจำปี 2567 จำนวน 2 คน ได้รับรางวัลยอดเพชรดีศรีสพป.หนองบัวลำภูเขต 1 ประเภทครูผู้สอน 1 คน ได้รับยกย่องเชิดชูเกียรติ 10,000 คุรุชนคนคุณธรรมประเภทผู้บริหาร และประเภทครูผู้สอนประจำปีการศึกษา 2566 จำนวน 2 คน และผู้อำนวยการโรงเรียนได้รับแต่งตั้งให้เป็นคณะกรรมการโรงเรียนในกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 4 มิติด้านการพัฒนางาน โรงเรียนบ้านโคกป่ากุงมีการพัฒนาแบบมีส่วนร่วม โดยใช้พื้นที่เป็นฐานบูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาความเข้าใจ ยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และสร้างทักษะอาชีพของผู้เรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ผ่านรูปแบบการบริหารงาน4ฝ่ายของสถานศึกษา โรงเรียนได้แบ่งขอบข่ายภาระหน้าที่แต่ละฝ่ายดังต่อไปนี้ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ มีการวางแผนงานบริหารงานและแผนงานวิชาการ ตามแผนงานโครงการพัฒนาหลักสูตรและการเรียนการสอน มีการจัดทำหลักสูตรทุกกลุ่มสาระ โดยให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ภารกิจเป้าหมายและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีการนำหลักสูตรไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน มีกระบวนการนิเทศอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อสร้างเด็กหนองบัว 1 เป็นคนชาญฉลาด ผู้เรียนสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรการศึกษาภาคบังคับครบ 100% ในทุกๆปี ผู้เรียนได้พัฒนาศักยภาพตามความถนัดโดยเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเข้าแข่งขันทักษะและความสามารถในระดับต่างๆ ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับรางวัลในการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 71 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาดังนี้ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศจำนวน 2 กิจกรรม เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 1 จำนวน 2 กิจกรรม เหรียญทองรองชนะเลิศอันดับ 2 จำนวน 2 กิจกรรม เหรียญทองจำนวน 2 กิจกรรม เหรียญเงินจำนวน 2 กิจกรรม และเหรียญทองแดงจำนวน 3 กิจกรรม ฝ่ายบริหารงบประมาณ โรงเรียนดำเนินการจัดตั้งงบประมาณตามระเบียบกฎเกณฑ์ข้อบังคับที่กำหนดทุกประการ เพื่อให้การบริหารจัดการงานงบประมาณโปร่งใสถูกต้องตามระเบียบที่กฎหมายกำหนด จัดงบประมาณภายในสถานศึกษาที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการประจำปี ติดตามตรวจสอบการบัญชีพัสดุและสินทรัพย์ให้มีความถูกต้องโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นปัจจุบัน ได้รับเกียรติบัตรการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ออนไลน์ ระดับ A ประจำปีงบประมาณ 2565 และ 2566 มีการระดมทรัพยากรในปีการศึกษา 2566 และได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภายนอกในการปรับปรุงพื้นที่อยู่เสมอ ฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านโคกป่ากุงดำเนินการตอบสนองนโยบายและจุดเน้นของหน่วยงานต้นสังกัด ได้นำแนวทางการบริหารจัดการระบบมาตรฐานความปลอดภัย Mo Safety Center ของกระทรวงศึกษาธิการ มาดำเนินการเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกับการจัดการความปลอดภัยในสถานศึกษา ด้วยนวัตกรรม KPK Safety Model มาเป็นรูปแบบวิธีการในการขับเคลื่อน หรือเป็นกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพมีความสุข และได้รับการปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจ มีการจัดสภาพแวดล้อมทั้งภายในห้องเรียน และนอกห้องเรียน ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณโรงเรียนให้สะอาดสวยงาม และสร้างจุดเช็คอินภายในโรงเรียนให้น่าดูน่าอยู่น่าเรียน อีกทั้งส่งเสริมและร่วมกิจกรรมวันสำคัญของสถาบันชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ตามขนบธรรมเนียมประเพณีสำคัญตามโอกาสต่างๆ